ถ้าถ้าถ้าเป็น vlog จะทำแบบหัวข้อแบบมุมถ่ายรูปสวยในเชียงใหม่แบบ mass mass อะไรเงี้ยในในตัวเมือง
Mass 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 เหรอ
เชียงใหม่ แบบ mass mass แบบคนแบบทุกคนไปไปได้เราแบบ
ทุกคนไปได้อ๋อ
ใช่เราคือผมเห็นแบบในรีวิวส่วนใหญ่ตอนนี้แบบเหมือนแบบทุกคนจะไปแบบที่ลึกลับกันเยอะแล้วอะ
อ๋อ
ไปแบบ
คนก็เลยจะทำที่ mass mass
ไปแบบยากๆไปแบบลึกๆอย่างเงี้ย ฮัลโหล สวัสดีเชียงใหม่เจ้า vlog ทริปนี้นะฮะ เราก็จะมาโตเตะนะหามุมถ่ายรูปสวยๆที่เชียงใหม่นะฮะ แต่จะอยู่แค่แบบโซนตัวเมืองแล้วก็รอบๆตัวเมืองเนาะไม่ได้ออกไปไหนไกล อี พี นี้นะฮะ เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยก็คือน้าโอทำลงนะฮะ เจ้าสำนักป้ายยาชื่อดังย่านเชียงใหม่ อ่าแต่เรานัดน้าโอไว้ตอนประมาณ สิบโมงเนาะ แต่ตอนนี้มันประมาณแค่เจ็ดโมงเอง เหลือเวลาถ่ายรูปอีกเยอะเลยนะฮะ เราก็จะเอาเวลาได้แหละไปถ่ายรูปรอบๆโรงแรมนะ เพราะว่าโรงแรมเนี่ยมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก โอเคครับ ไปถ่ายรูปกัน โรงแรมที่เราพักนะครับ ก็ชื่อว่าม่วนโฮสเทลเนาะ เป็นโรงแรมแบบว่าน่ารักชิคๆเลยฮะ ที่อยู่ติดกับประตูท่าแพ คือข้ามถนนปุ๊บถึงประตูท่าแพเลย ส่วนห้องที่เราพักก็นับว่าดีงามสุดๆนะ เพราะจะเห็นวิวดอยปุยผ่านกระจกวงกลมบานใหญ่ได้เลย ก็ถ่ายตรง ในห้องเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวก็มาถ่ายกันตรงรอบๆโรงแรมกันนะ ก็มุมสวยเพียบเลย อ่าอันนี้น้าโอน้าโอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เบนนะครับน้าโอนี่นี่น้าโอฮะ สวัสดีครับ ไป อันนี้เราจะไปไหนบ้างครับหนูไป
เอา ไปไหนก่อนไปไปจุดชมวิวผาดำก่อนเนาะ
หลักๆก็หลัก อ๋อหนึ่งสอง
แล้วก็ไปบ้านม้งดอยปุย แล้วก็ไปจุดชมวิวดอยปุยอะไรแถวๆนี้ครับ
ที่เหลือก็
ที่เหลือก็
ตรงไหนสวยแวะตรงไหนสวยแวะ
ตรงไหนเหลือเวลาก็แวะ
อันนี้ อยู่ตรงจุดชมวิวผาดำนะ หมอกแน่นมากไม่เห็นวิวอะไรเลยขาวโพลนขาวโพลน เดี๋ยวก็ อาจจะถ่าย portrait ได้นิดหน่อยนะผู้หญิงกลางสายหมอก อันนี้มันคือตรงไหนครับหนู
บ้านม้งดอยปุยครับ
บ้านมงดอยปุย
หมู่บ้านน้องม้งดอยปุย
มันมีทุ่งดอกไม้
มันมีสวนดอกไม้อยู่ตรงโน้นร้านกาแฟอยู่บนโน้นแต่ที่จริงน้ำตกมันต้องเดินไปอีกเส้นหนึ่ง
หรืออะไร อ๋อ อืม
แต่เอาแค่สวนดอกไม้ก็พอแล้วมั้ง
แมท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 
แมสแมส
แล้วก็มีชุดให้เช่า
มีชุดให้เช่าเนี่ยห้าสิบบาทสามสิบบาทแล้วแต่ แล้วแต่แบบเลยครับ
อืม
นี่เราก็รีวิวเวอร์ลงทุนต่ำไง
ใช่ใช่
เวลา เวลาจะอะไรก็ลงทุนค่า
น่า
production ห้าสิบบาท
<laughs> อันอันนี้คือเบื้องหลังสำนักป้ายยาเลยนะ
เบื้องหลัง
อ่ะอันนี้ก็ลงมาจากเส้นดอยปุยดอยสุเทพแล้วว้ามาอยู่ที่อ่างแก้วเนาะก็เป็นเป็นมุมแบบง่ายๆนะสบายๆที่แบบไม่รู้จะไปไหนก็ต้องมาถ่ายที่อ่างแก้วเลยนะได้รูปสวยๆกลับไปแน่นอน ก็อยู่โลสุดท้ายของวันแล้วนะ
โลสุดท้ายของวันแล้วครับ
แล้วก็เป็นโลประจำสำนักป้ายยา
สำนักป้ายยานี่คือ
นี่คือแบบสะพานเหล็กที่น้าโอ
สะพานเหล็กอันเกรียงไกร
ชื่นชอบในการมาเก็บแฉกเก็บแฉกเลนนะ
ใช่ฮะ
ก็คือเป็นเป็นเป็นโลสุดท้ายของของของทริปเอ้ยของวันนี้
ของวันนี้ของวันนี้พรุ่งนี้
ของวันนี้แต่ไม่ใช่โลสุดท้ายของคลิปนี้นะพรุ่งนี้ยังมีอีกอ่าวันนี้เขาขอจบวันด้วย โลสำนักป้ายยา ฮัลโหลเช้าวันใหม่นะขอเปิดมุมแรกของวันด้วยประตูท่าแพแล้วกันนะคือแบบไม่ไกลจากโรงแรมเราเลยแบบ เดินข้ามถนนปุ๊บถึงเลยนะฮะไม่ต้องไม่ต้องเดินไปไหนไกลนะ อ่านี่ก็ location สุดท้ายของทริปนี้แล้วนะครับพิพิธภัณฑ์ร่วมสมัยเอี่ยมนะฮะก็อยู่ห่างจากประตูท่าแพประมาณสิบโลเองนะครับขับรถแป๊บเดียวถึงแล้ว ก็ขอสรุปทริปนี้แบบสั้นๆนะฮะ ก็ ฟ้าเน่าสนิทนะ แดดเป็นสิ่งที่หายากมากนะฮะ แต่ก็ยังพอมีหมอกให้พอถ่ายรูปสวยๆอยู่นะฮะ ก็ทำใจนะมาเที่ยวหน้าฝนแบบนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ บ๊ายบาย